ฮัลโหล นี่คือแผนกโลจิสติกส์ ที่ที่พร้อมเปิดรับและรอให้ทุกคนเข้ามาเรียน
โลจิสติกส์ที่เทคนิคสมุทรปราการของเรานั้นถูกกว่าที่อื่น เพราะเป็นวิทยาลัยของภาครัฐ และโรงอาหารของวิทยาลัยของเรานั้นราคาไม่แพงและให้เยอะ กิจกรรมเองในแผนกของเราก็มีจัดกันในทุกวันพุธและหลากหลายมาก แถมยังสามารถออกความคิดได้ว่าจะทำกิจกรรมอะไร การเดินทางมาวิทยาลัยเองก็สะดวกสบายติดถนนใหญ่ใกล้ บี ที เอส เพราะฉะนั้นถ้าเลือกเรียนโลจิสติกส์ต้องที่เทคนิคสมุทรปราการ มากันเยอะๆนะ